เขื่อนลำพะเพิง นะครับ ฮะ 7 นาฬิกาครับ 49 นาทีแล้วนะครับ เรียกว่า บรรยากาศยามเช้าที่พวกเรา ปั่นออกมาจาก ตัวเมืองปัก มาถึง เขื่อนลำพะเพิงก็ประมาณ 27-28 กิโลเมตร เป็น เขื่อน ที่อยู่ในพื้นที่ ปักธงชัยนะครับ เรียกว่า เส้นทางสร้างสุข <laughs> ยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ บันทึกเรื่องราว ความทรงจำความประทับใจ ไปกับเพื่อนสมาชิกนักปั่นเมืองปัก ประจวบฟาร์มและรถบ้าน นะครับรถ ยอดเยี่ยมมากๆบรรยากาศยามเช้า <laughs> นะ นี่เลยนี่เลย ฮะ <laughs> ความสุขของเราสุขในรูปแบบของการปั่นจักรยานออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะ ครูแมนนะโอ้ผมมักหลายผมมักหลาย ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม อ่ะ สุดยอด นี่คือโมเมนต์ที่เราได้ปั่นจักรยานอยู่ด้วยกัน ยอดเยี่ยมเลยครับยอดเยี่ยมเลยแม่ดา ครับไปไป ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลย ครับมา ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม <laughs> ครับมาครับ เลยมาเลย สวยมากสวยมาก สวยมากสวยมาก ถึงแล้วสันเขื่อน หรือคันแดม เขื่อนลำพะเพิง ถึงแล้วสวยงามสวยงามยามเช้า แดดยามเช้าก็กำลัง เรียกว่า เริ่มที่จะ เจิดจ้าแล้วนะครับ นี่คือพื้นที่ เขื่อนลำพะเพิง เขื่อนเก็บน้ำที่อยู่ ในพื้นที่ปักธงชัย นะเป็นเขื่อนรับน้ำอีกทอดหนึ่งมาจาก เขื่อนลำตะคองนะครับ ครั้งแรก ที่ได้มาเยือน ฟินมากๆฟินมากๆเส้นทางที่ปั่นผ่าน ยอดเยี่ยมมากๆบรรยากาศวันนี้ สุดๆสุดๆอีกหนึ่งความประทับใจที่พวกเราได้มาสัมผัส อยู่ด้วยกัน นะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนักปั่นเมืองปักทุกท่านนะครับ ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลย นี่คือ พื้นที่ที่แม่ดา ได้มาแล้วก็ได้เห็นทางโซเชียลบ่อยๆตรงนี้นี่เอง นี่แหละครับความสุขอยู่ใกล้บ้านเรานี่เอง ยอดเยี่ยมมากๆยอดเยี่ยมมากๆ โอ้สุดฟินสุดฟิน
อยากแฟน เราสงสารภูเขาเด้อยาก
นี่คือ เส้นทาง ใต้เขื่อนที่ ระบายน้ำลงในพื้นที่ด้านล่างที่เราปั่นสวนย้อนขึ้นมา ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม สวยมากสวยมาก โอ้ แนวลึกของเขื่อนมัน เข้าไปข้างใน นู่นเลยนะ
เพื่อนเรา รุ่นเดียวกัน
นะครับ
เนี่ยเพื่อนจานรุ่นเดียวกัน
อ๋อ สวัสดีครับผมยินดีครั้งหนึ่งดูจากเนาะ
นี่แฟนเขานี่แฟนเขานี่แฟนเขา
นะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยมิตรภาพของเราอยู่ที่เขื่อนลำพะเพิงในวันนี้นะยอดเยี่ยมมากๆ
สาเก็ตตู้ทุกคน
ฮะ แล้วสุนิสาเลยนะ
เก็ตตู้
ถามอะไรนะ
โอเคเลยโอเคเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโมเมนต์ ที่พวกเราได้ปั่นจักรยานมา ที่ เขื่อนลำพะเพิง นะ เขื่อนลำพะเพิงในพื้นที่ปักธงชัยเนาะขึ้นปักเนาะ โอเคโอเคยอดเยี่ยมมากๆยอดเยี่ยมมากๆนี่เลยเรามาฉลองรถใหม่ <laughs> ของป๋าลานป๋าลานแน่นอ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 นโอ้โหนี่ ซื้อรถยนต์มือสองได้สองคันนะคิดดู สุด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  สุดสุดเลยครับสุดสุดเลยสุดสุดเลย มิตรภาพของเรามิตรภาพเมืองปัก นักปั่นเมืองปักแน่นอนแน่นอนที่เขื่อนลำพะเพิง ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้สุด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 ประทับใจมากๆมิตรภาพของเราไม่เก่าเลย นะ ศรีราชา บางพระชลบุรียินดีต้อนรับนะครับถ้าหากเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปเยือนเรานะครับยินดีต้อนรับมากๆนะครับ